ส่วนประกอบนะครับของอุปกรณ์นวัตกรรมเครื่องพ่นไฟกันนะครับมีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับถังแก๊ส แอล พี จี ขนาด สี่กิโลครับอันนี้เป็นถังแก๊สที่ได้มาตรฐานมอกต่อมาชิ้นที่สองเป็นตัว backplate นะครับใช้สำหรับยึดถังแก๊สแล้วก็สะพายหลังในการปฏิบัติงานนะครับอุปกรณ์ชิ้นที่สามเป็นสายแก๊สที่ได้มาตรฐานมอกนะครับสามารถทนแรงดันแก๊สได้นะครับมีความคงทนแล้วก็สายรัดพร้อมข้อต่ออุปกรณ์ชิ้นที่สี่เป็นท่อนะครับท่อที่ใช้ทำการส่งแก๊สไปยังจุดปฏิบัติงานนะครับมีวาล์วควบคุมนะครับวาล์วนิรภัยสามารถที่จะตัดระบบแก๊สปิดไฟได้ทันทีเลยนะครับเครื่องมือในการประกอบนะครับไขควงครับ และที่ขาดไม่ได้ครับอุปกรณ์ พี พี อี ครับป้องกันภัยส่วนบุคคลครับถุงมือนะครับในการป้องกันความร้อนแล้วก็หมวกนิรภัยนะครับหมวกดับเพลิงที่ใช้ป้องกันนะครับใบหน้าสามารถ เปิดปิด face shield ได้นะครับวิธีการประกอบกันนะครับ อันดับแรกเลยเราจะนำถังแก๊สนะครับประกอบเข้ากับตัว backplate นะครับสลักตัวบนใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็นำสลักตัวล่างเนี่ยใส่เข้าไปนะที่ด้านล่างของแก๊สถังแก๊สครับอ่ามันจะเข้าล็อกกันแบบนี้ต่อมาอีกนะครับเราจะมีสายรัด เพื่อที่จะรัดให้ถังนั้นแน่นขึ้นนะครับก็ทำการล็อกตัวสายแก๊สก็จะเป็น ข้อต่อเกลียวแบบหมุนเร็วนะครับก็สามารถที่จะประกอบเข้าไปได้เลย ต่อมาเราจะประกอบสายแก๊สเข้ากับตัวท่อครับ เสียบเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้ไขควงในการขันนะครับเพื่อให้เกิดความแน่นครับใส่ไขเข้าไปอันนี้เป็นสายรัดที่ใช้สำหรับ รัดท่อแก๊สโดยเฉพาะเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนถ้าเกิดว่าเราต้องการความยาวที่มากกว่านี้ก็สามารถที่จะต่อ ตัวท่อท่อนที่สองท่อนที่สามได้นะครับขึ้นอยู่กับหน้างานต้องใช้ความยาวเท่าไหร่นี้เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมใช้งานครับ สามารถที่จะควบคุมวาล์วได้ด้านท้ายนะครับเปิด วาล์วส่งแก๊สครับแล้วก็ควบคุมได้ที่ด้านท้ายวาล์วนะครับ วิธีการสวมใส่นะครับเครื่องพ่นไฟนวัตกรรมของเราที่เราได้ผลิตมาวิธีการนะครับอันดับแรกสายสะพายนี่เราคลายให้หลวมก่อนนะครับในการปรับสายสะพาย ต่อมานะครับทำการไขว้มือนะครับขวาจับซ้ายซ้ายจับขวาครับแล้วก็ทำการยกบิดตัวครับสะพายหลังได้เลย ต่อมาเราก็ทำการดึงสายไปด้านหลังนะครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วเปิดวาล์วเรียบร้อยพร้อมใช้งาน จุดไฟบริเวณ ปลายท่อนะครับ อย่าลืมอุปกรณ์นะครับถุงมือ หมวกนะ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยครับ อันนี้ไฟสามารถควบคุมได้ปิดเปิดวาล์วได้นะครับไม่ต้องกลัวปลอดภัยแน่นอน มาดูกันครับว่าความรุนแรงของมัน เรียบร้อยครับ